เป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่กาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็ สืบสวนกันมาหลายวันค่ะ ล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจภูธรกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เข้าควบคุมตัวนางสาวสรัญญาโคตรวงศ์ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ ก่อนจะนำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์ ก่อนหน้านี้ตำรวจเข้าคุมตัวนายคณากรมูลมั่งคนนี้เป็นสามีของนางสาวสรัญญา เรียกง่ายๆว่าคุมตัวพ่อเลี้ยงมาก่อนแล้วหลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเดียวกัน
ค่ะ
เนื่องจากการเสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมของเด็กชายวัย 3 ขวบคือเป็นการเสียชีวิตที่ถูกตั้งข้อสังเกตหลายอย่าง หน้าผากของเด็กมีอาการบวมและปูด ขอบตาบวมมีรอยเขียวช้ำและกระดูกข้อต่อบริเวณศอกแขนด้านซ้ายหลุดเลยคุณวนิสาครอบครัวก็สงสัยว่าเอ๊ะ เด็กถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า จนกระทั่งไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะตำรวจก็พยายามหาเบาะแสติดตามจับกุมตัวคนที่อาจจะเกี่ยวข้องมาสอบปากคำซึ่งขณะนี้นายคณากรพ่อเลี้ยง
ค่ะ
ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ทางตำรวจก็คือพันตำรวจเอกสมชายภูกองชนะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์พูดถึงความคืบหน้าคดีนี้บอกว่าพนักงานสอบสวนนำเอกสารหลักฐานพยานต่างๆที่เกี่ยวข้องยื่นต่อศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะให้อนุมัติหมายจับคนที่เกี่ยวข้องในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเพิ่มอีก1คนเนื่องจากเชื่อว่าน่าจะมีคนอื่นร่วมกระทำผิดกับพ่อเลี้ยงด้วยและจากการตรวจสอบพยานหลักฐานพบว่าคนนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงแล้วก็พยานหลักฐานบ่งชี้ว่ามีส่วนรู้เห็นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เด็กจะเสียชีวิตนะคะระหว่างนั้นก็กระจายกำลังลงพื้นที่เพื่อป้องกันผู้ต้องสงสัยหลบหนีท้ายที่สุดค่ะก็จับกลุ่มนางสาววรัญญานะคะหรือว่าสรัญญาขออภัยนะคะนางสาวสรัญญาหรือว่าแม่ของเด็กชายวัย3 ขวบเนี่ยนะคะจากการสังเกตหลังจากที่ตำรวจไปแจ้งสิทธิ์การต่อสู้ทางคดีกับนางสาวสรัญญาดูเหมือนนางสาวสรัญญาจะมีสีหน้าเรียบเฉยแล้วก็ยืนยันพร้อมที่จะต่อสู้คดีค่ะ
คนใกล้ตัวที่สุดกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะคะคุณผู้ชมความรุนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกที่จริงๆค่ะ